Like glitter's raining on me. You're like a shot of pure gold. I think I'm about to explode. I can taste the tension like a cloud of smoke in the air.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ 8 ความลับของสาวที่ผอมเพรียวกันบ้างนะคะว่าพวกเธอเนี่ยทำตัวยังไง ถึงได้มีลักษณะ ที่ผอมขนาดนี้ทำตัวให้เหมือนกับว่าคุณเนี่ยรูปร่างผอมเพรียวแล้วคุณก็จะผอมได้เช่นกันเขาบอกว่าเราทุกคนเนี่ยก็ต้องต่างมีเพื่อนที่มีรูปร่างที่ผอมบางกันนะคะ อย่างน้อยก็คนนึงแหละดูเหมือนจะแบบไม่เคยอ้วนขึ้นเลยสักทีอะไรอย่างเงี้ยนั่นเป็นเพราะว่าผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าคนที่มีรูปร่างผอมบางเนี่ยมัน มักจะไม่ได้คิดถึงเรื่องของอาหารแบบเดียวกับคนอื่นๆ พวกเธอเนี่ยจะผ่อนคลายกับการกินมากๆขณะที่คนอื่นซึ่งน้ำหนักเกินส่วนใหญ่เนี่ยมักจะหมกมุ่นกับเรื่องของการกินมากกว่านะคะ เรามาดูกันว่าคนที่ผอมๆทำหรือไม่ทำอะไรแล้วคุณจะเลียนแบบเธอได้อย่างไรบ้าง และกิ๊กขอเตือนก่อนว่าเราต้องทำให้ได้ที่แบบว่า เป็นข้อที่เราสามารถทำได้นะคะ ไม่ได้แบบบังคับตนเองว่า ต้องทำข้อนี้ต้องดูด้วยว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่า อย่างแรก พวกเธอเลือกอาหารที่ทำให้พวกเธอพึงพอใจมากกว่าอิ่มจนแน่นท้อง บางคนเคยเป็นไหม สมัยก่อนกิ๊กเป็นนะแบบเฮ้ยร้านนี้มันให้เยอะว่ะกินเข้าไปแต่จริงๆนะตอนเนี้ยผอมลงเยอะเลย คือจะเป็นคนที่แบบเฮ้ยฉันกินตอนที่มันอร่อยเท่านั้นฉันถึงจะกิน คือในอัตราส่วนของความอิ่มจาก1ถึง10 ผู้หญิงรูปร่างผอมเนี่ยจะหยุดกินเมื่อถึงระดับ6หรือ7ขณะที่คนส่วนมากมักจะกินต่อไปจนถึง8หรือ10ก็คือเหมือนกับเฮ้ยฉันอิ่มแล้วว่ะไม่อีนางกิ๊กค่ะไปเอาของเขามากินต่อยังไม่อิ่ม มันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณสำคัญผิดระหว่างความอิ่มกับความพึงพอใจหรือว่าคุณอาจจะเคยชินกับการกินทุกอย่างครบแบบว่าโอ้ยทุกอย่างตรงหน้าจนหมดเกลี้ยง ไม่ว่าจะคุณจะต้องการมันจริงๆหรือว่าไม่ต้องการก็ตามแต่คือเสียดายนึกออกไหมในความคิดวิธีเลียนแบบก็คือเราต้องเลียนแบบโดยที่ว่าเพื่อกินแบบเดียวกับผู้ที่มีรูปร่างผอมเนี่ยวางช้อนลงค่ะและประเมินความอิ่มจากอัตราส่วน1ถึง10ทำแบบเดียวกันอีกครั้งเมื่อเหลือสัก5คำ อุ๊ยเยอะไปเนาะ คือเขาบอกว่าเป้าหมายก็คือเพิ่มความรู้ตัวถึงความพึงพอใจของตัวเอง ในระหว่างการกินก็มันยังทำให้คุณเนี่ยกินช้าลงซึ่งมันจะให้โอกาสความอิ่มเนี่ยส่งสัญญาณเข้ามาบางทีแบบเฮ้ยกิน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 จนเราไม่รู้ว่าเฮ้ยเราอิ่มแล้วหรือยังแต่เราต้องกินให้หมดอย่างเงี้ยนึกออกปะอย่างที่สองพวกเธอรู้ว่าความหิวไม่ใช่เรื่องที่เร่งด่วนอะไร มีนะคะ เพื่อนกิ๊กคนหนึ่งไม่เคยอ้วนเลย ก็น้ำหนักคงเท่านี้ เวลาหิวเฮ้ยหิว บอกหิวอะหิวไปกิน แต่พอบอกเลือกร้านไม่เลือกกินแต่น้ำเพื่อ หิวเพื่อกินแต่น้ำแล้วอิ่มหรอเนี่ยกิ๊กก็คิดในใจแต่แบบแต่กิ๊กไม่กิ๊กซดไซส์อย่างเต็มที่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่ที่ดิ้นรนกับเรื่องของน้ำหนักตัวเนี่ยมันมักจะมองความหิวเป็นสิ่งที่แบบเฮ้ยต้องจัดการอย่างเร่งด่วนเลยทีเดียวดังนั้นถ้าคุณกลัวความหิวคุณอาจจะกินมากเกินไปแบบมากเกินไปอยู่เสมอแต่คนผอมๆเนี่ยจะทนได้มากกว่าเพื่อจะหลีกเลี่ยงมาวิธีเลียนแบบก็คือเลือกวันที่ยุ่งๆเพื่อที่จะชะลอเวลาอาหารกลางวันออกไปนะคะอย่างจงใจสัก1หรือว่า2ชั่วโมงแล้วกันหรือลองพยายามดูลองพยายามงดของว่างบางมื้อแบบเฮ้ยมื้อบ่ายสักวันหนึ่งเถอะไม่ต้องกินอะไรกินแต่ข้าวจานเดียวจบบางคนมีขนมนมเนยลูกอมเพิ่มคุณจะเห็นได้ว่าตัวเองเนี่ยก็ยังสบายดีอยู่เนอะจากนั้นครั้งต่อไปที่คุณได้ยินเสียงท้องมันร้องคุณเฮ้ยร้องไปเถอะคุณต้องหยุดตัวเองไม่ให้แบบตกดิ่งไปในตู้เย็นได้ทันทีให้ได้คือคุณต้องเฮ้ย ช่างใจช่างใจแต่ก็ยากอยู่นะแรกๆอย่างที่3ค่ะพวกเธอไม่ใช้อาหารเพื่อเยียวยาอารมณ์เศร้า เคยเป็นไหมเขาบอกว่าการที่เราเศร้าเราจะไม่กินแต่ไม่มันผิดกับกิ๊ก เมื่อไหร่ที่เศร้าจะกินมากกว่าเดิมเพราะเครียดนี่คือกิ๊กนะคะแต่เท่าที่กิ๊กได้เรียนมาจาก การเหมือนกับเป็นวิชาโภชนาการเขาบอกว่าคนที่เครียดเนี่ย จะไม่กินแต่มันผิดกับกิ๊กมากเลยเขาบอกว่ามันไม่ใช่ว่าผู้หญิงรูปร่างผอมบางเนี่ยจะมีภูมิต้านทานต่อการกินตามอารมณ์แต่ว่าพวกเธอเนี่ยก็มาที่จะรู้ตัวว่าเฮ้ยเวลาที่ทำอย่างนั้นแล้วก็หยุดมันได้วิธีเลียนแบบถ้าคุณหิวจริงๆกินของว่างที่มีประโยชน์อย่างเช่นถั่ว1กำมือที่เราพูดไปเมื่อวาน ถ้าใครสนใจก็ไปดูผลไม้ได้นะคะที่ทำให้เรา มีสุขภาพที่ดีแล้วก็สวยด้วยไม่อ้วนก็จะมีพวกแอปเปิ้ลถั่วบรอกโคลีส้ม อะไรอีก ลูกพรุนอย่างเงี้ยไปดูได้นะคะมีเยอะจริงๆกับ jk kik <laughs> เยอะจริงๆ แต่ว่า เพื่อหยุดตัวเองเอาไว้ก่อนรออาหารมื้อต่อไปค่ะแต่ถ้าคุณหงุดหงิดมากเหงาเฮ้ยเราเซ็งเราแบบเราเหนื่อยลองหาทางออกที่ปราศจากแคลอรี่ดูอย่างเช่น ออกไปวิ่งป่ะหรือไม่ก็กระโดดโลดเต้นไปมารอบๆอัตราการเต้นหัวใจที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะช่วยทำให้ความโกรธเนี่ยหายไปเหงาก็โทรหาเพื่อนสิหรือไม่ก็เดินเล่นที่ศูนย์การค้าโหถ้าเหนื่อยก็ไปนอนเสียบ้างก็ได้แบบว่านอนในแบบว่าเฮ้ยในห้างฟูบหลับไปตรงฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะทำให้ใจเราเต้นตุ้มๆต่อมๆก็คุยกับคนที่เราแอบชอบมันก็ได้อยู่นะ ต่อมาค่ะ พวกเธอกินผลไม้มากกว่า คืองานวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าโดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงรูปร่างผอมบางเนี่ยมักจะกินผลไม้มากกว่า1ครั้งในแต่ละวัน คือกินเส้นใยอาหารมากกว่า แล้วก็กินไขมันน้อยกว่าเมื่อเทียบกับคนอ้วน คือบางคนจะบอกเฮ้ยเพื่อนฉันไม่เห็นต้องกินผลไม้เลยทำไมถึงผอมมาก ก็เขาอาจจะไม่ได้กินผลไม้แต่ก็ไม่ได้กินไขมันด้วยไง วิธีเลียนแบบก็คือลองเริ่มสำรวจการกินของคุณเพื่อหาทางเพิ่มผลไม้ ไม่ใช่น้ำผลไม้นะคะ เป็นการเพิ่มผลไม้เข้าไป ตั้งเป้ากินให้ได้2หรือว่า3ส่วนต่อวัน อย่างเช่นเพิ่มผลไม้ลงไปในอาหารแต่ละมื้อหรือว่ากินผลไม้เป็นของหวานก็ได้ แทนที่จะเป็นข้าวก็กินผลไม้แทน ข้อที่5ค่ะ พวกเธอสร้างความเคยชิน คือการกินอาหารหลากหลายเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดว่าหลากหลายมากเกินไปมันก็จะส่งผลเสียได้ งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าการกินอาหารที่มันมีรสชาติแตกต่างกันมากเกินไปทำให้คุณเนี่ยยิ่งกินมากยิ่งขึ้น คนผอมเนี่ยมักจะมีรูปแบบของการกินที่ วางแผนมาแล้วอย่างดีนะคะ มีของแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามา 2-3 อย่าง แต่ส่วนใหญ่อาหารของพวกเธอเนี่ยก็จะคาดเดาได้ วิธีเลียนแบบก็คือลองกินอาหารอย่างเช่น หลักๆซ้ำกันในแต่ละมื้ออย่างเช่นกินซีเรียลตอนเช้า กินสลัดตอนกลางวัน หรือว่ากินปลาตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ย มันก็โอเคอยู่ที่จะแบบเพิ่มทูน่าหรือว่าไก่ย่างเข้าไปกับสลัดในบางวันบ้าง แต่ก็การกินกับอาหารหลักๆที่เดาได้คุณก็จำกัดโอกาสที่จะกินมากเกินไป ก็ได้นะคะ บางทีแบบเฮ้ยสลัดแล้วไม่อ้วนสลัดไม่อ้วนกินอะไรที่มันให้พลังงานให้โปรตีนก็ได้ ต่อมาข้อ 6 พวกเธอรู้จักการควบคุมตัวเอง เขาบอกว่าปัจจัยที่ทำนายได้ถึงการมีน้ำหนักขึ้นของผู้หญิงในวัย 50 และก็ 60 คือระดับของความยับยั้งชั่งใจค่ะ คือผู้หญิงที่มีความยับยั้งชั่งใจสูงเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า ดัชนีมวลกายต่ำกว่านะคะ วิธีเลียนแบบของเราก็คือเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมักจะขาดความยับยั้งชั่งใจอย่างมาก อย่างเช่นท่ามกลางบรรยากาศที่แบบว่าเฉลิมฉลองอย่างเงี้ย หรือว่าเวลาอยู่กับเพื่อนสังสรรค์หมูกระทะอย่างงู้นอย่างนี้ ถ้าคุณชอบกินตอนงานเลี้ยงบอกตัวเองว่าคุณจะกินของว่างแค่1ชิ้นในรอบที่4นะคะ ซึ่งมันก็ถูกส่งผ่านมา ถ้าคุณกินเมื่อค่ำนอกบ้าน มื้อค่ำนอกบ้าน หรือว่าลองสั่งอาหารมาแบ่งกันกับเพื่อน หรือว่า คุณเครียด ก็ให้แน่ใจว่าคุณมีของว่างที่เคี้ยวได้ อย่างเช่นผลไม้หรือว่าแครอทสัก1อันเอาไว้ในมือก็ได้นะคะ ต่อมาข้อที่7 พวกเธอชอบเคลื่อนไหว โดยเฉลี่ยแล้วผู้หญิงรูปร่างผอมเนี่ยจะยืนมากกว่า 2 ชั่วโมงครึ่งในแต่ละวัน จริงเหรอ เพื่อนฉันไม่เห็นเป็นเลยเนาะ แต่ที่สามารถคือมันจะสามารถช่วยเผาผลาญได้ 33 ปอนด์ต่อปี นี่เป็นผลการศึกษาของลินิกเมโยในเมืองโรเชสเตอร์สหรัฐนั่นเองนะคะ วิธีเลียนแบบก็คือการศึกษาแสดงให้เห็นว่า คนเราเนี่ยมักจะประเมินความ active ของตัวเองเนี่ยเกินจริง คือคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะใช้เวลา 16 ถึง 20 ชั่วโมงในแต่ละวันไปกับการนั่งในแบบว่าใส่เครื่องนับก้าวเพื่อดูว่าเฮ้ยว่าคุณเนี่ย ใกล้จำนวน 10,000 ก้าวแค่ไหนและในแต่ละวันคุณออกกำลังกาย 30 นาทีหรือเปล่าหรือว่ารวมกับการเคลื่อนไหวอื่นๆอย่างเช่นการเดินขึ้นบันไดหรือเปล่าการเดินเป็นการเดินที่ดีแล้วก็ช่วยต้านมะเร็งเต้านมได้ด้วยนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะพวกเธอนอนหลับสนิท ผู้หญิงที่ผอมบางเนี่ยมักจะนอนมากกว่า 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือเมื่อเทียบกับคนที่น้ำหนักเกินงานวิจัยของโรงเรียนแพทย์ Eastern Virginia บอกเช่นนั้นนะคะเขาบอกว่านักวิจัยเชื่อว่าการนอนน้อยเนี่ยทำให้ระดับของฮอร์โมนที่ช่วย กดความอยากอาหารเนี่ยต่ำลง คือแล้วก็ระดับของฮอร์โมนที่มันอยากจะเพิ่มความอยากอาหารเนี่ยมันสูงมากขึ้นวิธีเลียนแบบคือ2ชั่วโมง รอ2ชั่วโมงต่อสัปดาห์ก็คือประมาณ17นาทีต่อวันซึ่งสามารถทำได้ง่ายกว่า ง่ายกว่ามากนะคะแม้คุณจะงานยุ่งเพียงไรก็ตามก็เริ่มต้นตรงนั้นแล้วก็ค่อยๆเพิ่มเวลานอนให้ได้วันละ8ชั่วโมงในแต่ละคืนซึ่งมันก็เป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้ใหญ่ส่วนมากเขาบอกว่าการที่เราทำงานเนี่ยมันต้องมีชั่วโมงหนึ่งที่เราจะต้องงีบเพราะว่ามันจะทำให้สมองเราเนี่ยกลับมา active อีกครั้งหนึ่งวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆอย่างนี้จากที่นี่ .com นะคะและถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าใครไม่พอใจตรงไหนก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับการที่อาจจะมีคนฟังหรือว่าไม่มีคนฟังกิ๊กก็ไม่ได้แซดอะไรแต่ว่า ก็รู้สึกดีใจนะคะวันนี้ลาไปก่อนกับ เฮ้ย just stay Domino.
Now I'm breathing like I'm running 'cause you're taking me there. Don't you know? You spin me out of control. Ooh, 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 ooh. We can do.